ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับ Purie Cartoon Cat อีกแล้ว วันนี้ผมได้ผลโหวตใหม่ด้วยนะครับ ผลโหวตที่ทุกคนอยากให้ผมทำคลิปมากที่สุดนั่นก็คือ ผลโหวต TV defense นี่เองครับ อยากให้ผมทำ TV defense ก็จัดไปเลยครับผม งั้นก็มาลุยกันเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมก็จะอาจจะมารีวิวตัวนะครับ อ๋อ เล่นโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหรอ งั้นก็จัดไปเลยครับ ผมว่านะครับท่านผู้ชม ผมว่าจะรีวิวตัวละครแล้วก็แบบจะเล่นโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดเห็นเขาบอกอะเมื่อกี้เพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนผมที่เขาบอกนะครับ อีกคนนึงก็เป็นเพื่อนผมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาสองคนมาเล่นโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดกันนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เพื่อนอีกคนนึงเขาหายไปไหนไม่รู้นะครับ สงสัยเขาน่าจะไปเล่นอย่างอื่นมั้งนะครับ ผมบอกเขาเรียบร้อยแล้วคนเนี้ย ผมบอกเขาว่าเราเอากล้องมาด้วย เดี๋ยวบอกเขาอีกทีว่าเอากล้องมาอัดวิดีโอนะครับ ก็จะเอาตัว Godly Drill Man ทีวีบัตรแดงเอามาเล่นกับโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม ถ้าเกิดผมพูดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับ เอิมขอกดก่อนครับ โอเค เอิมท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เพื่อนผมล้มอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะครับ สงสัยน่าจะเป็นบั๊กต่อไปเดี๋ยวผมจะวางตัวนี้ให้ดูเลยครับ ตัว upgrade Titan Drill ที วี ผมจะเรียกว่า upgrade Titan Drill ที วี นะครับ ผมจะเรียกว่ากอลลี่เพราะว่าเรียกแบบนี้ง่ายกว่านะครับ damage สี่พันสาม สี่พันสามสิบ นะครับ ต่อไปก็ความสำคัญ ห้าสิบ cooldown สอง ระยะ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูเลเวลสองกันเลยนะครับผม damage ห้าร้อย ไม่ใช่ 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 ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เอิมความสำคัญ เอิมท่านผู้ชมครับ ผมว่ารู้สึกแปลกๆแล้วอะ อันนี้ใช่บั๊กหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจอะ หรือมันเป็นแบบ เอิม skill ของบัตรแดงหรือเปล่าที่ผมได้มานะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมจะเรียกประมาณว่า เออจะพูดยังไงดี อยู่หลักไหนผมก็ไม่รู้เลยอะ เพราะว่ามีหลักเยอะเกิน ถ้างั้นอันนี้ไม่ต้องดีกว่าครับ เพราะเรียกมีเยอะเกิน cooldown สอง ระยะ สิบห้า มาดูอัปเกรดเลเวลสามกันนะครับ damage เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ cooldown สองระยะสิบห้าส่วนอันที่สองผมจะไม่บอกนะครับ เพราะอันนี้มีเยอะเกินตัวเลขอะ สงสัยเป็นบั๊กหรือเป็นบัตรแดงผมก็ไม่รู้นะครับ บัตรแดงที่ผมได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าเกิดมีใครรู้ให้พิมพ์คอมเมนต์เลยนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร ต่อไปผมก็จะวางหลายตัวเลยครับสำหรับตัวนี้ นี่เลยครับ จะวางหลายตัวเลยครับ ตัวนี้จะเป็นแบบการจำกัด แบบนี้เลยครับจำกัด แค่สามตัวเท่านั้นผมดูมาแล้วแค่สามตัว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวหนู เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมกดดูเลยครับนี่ครับ แค่สามตัวนะครับสำหรับตัว upgrade ไททันดิวแมนนะครับ โอเคครับท่านชมนะครับ ตอนนี้กองทัพของผมเต็มไปด้วยสีเหลืองแล้วนะครับ กองทัพสีเหลืองหรือที่ผู้คนเขาเรียกว่ากองทัพ เหลืองนี่เองนะครับ จะมีสีขาวนิดหน่อยนะครับสสำหรับตรงนี้ ผมวางแต่ตัวโหดๆเท่านั้นเลยครับ ตัว upgrade ตัวนี้ ไม่ใช่แบบตัวอัพ upgrade ตัวบัตรหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาบัตรให้ ผมมีความลับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดความลับให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดถึงสี่สิบ ร้อยไม่ใช่สี่ร้อยผู้ติดตามผมทำ คิว แอนด์ เอ เหมือนผมเคยพูดไปเลยนะครับ ผมเหมือนผมเคยพูดนะครับ ถ้าผมเคยพูดช่วยพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะผมจำไม่ได้นะครับ ผมพูดอีกทีเพื่อเตือนไว้เฉยๆครับ ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ ถ้าเกิด ถึงห้าร้อยผู้ติดตามนะครับ ถ้าสี่ร้อย เดี๋ยวก่อนนะ ผมพูดผิดอีกแล้ว ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ เพราะผมพูดผิดตลอด ถ้าเกิด ห้าร้อยผู้ติดตามอ่ะ ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ ผมขอพูดอีกครั้งครับ ถ้าเกิดถึงห้าร้อยผู้ผู้ติดตาม ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับผม แค่ง่ายๆเลยครับ แค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมจะไม่บังคับใครทั้งนั้นนะครับ บางคนกดบางคนไม่กดก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ wave ที่หกสิบสี่ผมใช้เวลาพูดประมาณ ห้านาที ห้าสิบเจ็ดแล้วครับ ดูตรงที่อัดวิดีโอได้เลยครับ ตอนนี้หกนาทีแล้วครับ ยังแค่ wave หกสิบหกอยู่เลยยังไม่ถึงร้อยต้องรออีกนิดนะครับ พอเอา upgrade ไททันคอกแมนกับตัว upgrade ไททันดิวแมน มารวมกันตรงกลางก็จะได้ damage ที่รุนแรงอยู่นะครับ หรือสามารถหรือ พูดผิดอีกแล้ว ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย หรือเขาเรียกว่า combo นี่เองนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักการ combo นะครับ การ combo หมายถึงว่าการสู้แบบ combo ร่วมกันนะครับ สมมุติว่ามีศัตรูเดินมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวหนู เดี๋ยวผมทำให้ดู เดินมาตรงเนี้ย เจ้าไททันคอกแมนจะตี แล้วไททันดิวแมนก็จะตีแบบ combo หรือถ้าเกิดผมผมกด skill แบบหยุดเวลาหรือ skill ของผมอะก็จะเข้ากับการ combo อีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือเขาเรียกว่าการ combo ห้ามไม่ตายนะครับ เมื่อกี้มีคนเขาเชิญผมมา ผม ผมขอยังไม่เข้าไปหาเขานะครับ เพราะว่าผมอัดวิดีโออยู่นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมทำวิดีโออยู่นะครับ ถ้าเกมนี้จบจบผมจะใช้วิชาหายตัวไปหาเขา ถูกแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะใช้วิชาหายตัวครับ พี่เหมียวเดฟ ผมไปอ่าน Discord มาแล้วเห็นเขาบอกว่ากิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมวันวาเลนไทน์ ผมไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตหรือเปล่า เพราะว่ามีเรื่องแบบโดน Roblox เอ่อ strike หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเขาโดน strike อยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า Roblox เขาไม่ได้บอกอะไรอะไรเกี่ยวกับ strike เลยครับ แต่พี่เหมียวเขาบอกว่าโดน strike อะ ผมไม่รู้ว่ายังโดน strike อยู่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอัปเดตแบบวันไทยหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าเขาทำอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบขยันมากนะครับ เป็นเขาเป็นคนที่ขยันมาก ผมพูดจริงครับ ไม่ได้โกหกครับ เห็นมีคนเขาบอกครับว่าเหมียวเดฟเขาเป็นคนที่ขยันมาก ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ ผมก็เชื่อ เพราะผมไปดูคลิปของเขามาแล้ว คลิปทุกคลิปเขาเป็นคนสร้างมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ wave ที่หนึ่งร้อยแล้วครับ ในสุดก็ wave ที่หนึ่งร้อย และมาดูกันว่าจะถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเอาไททันคอกแมนมาธรรมดาตัวธรรมดามานะครับ ส่วนอีกอันนึงเพื่อนผมจะเอามานะครับ ส่วนส่วนไททันแบบเออผมพูดยังไงเนี่ย อันนี้รอบที่สามแล้วนะครับที่ผมพูดแบบเนี้ย แต่ไม่เป็นไร คนเรามีผิดพลาดกันได้นะครับ เพื่อนผมเอา Godly Clock ที วี มา หรือเขาเรียกว่า upgrade ไททันทีวีมานะครับ อย่างน้อยเพื่อนก็เอาตัวโหดๆมานะครับ ผมจำได้ว่าผมเขาผมเคยให้ตัวกับเพื่อนนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าผมเจอเขาทำไมถึงเจอเขานะครับ เพราะว่าผมเจอเขา เห็นเขายังไม่ได้ตัวผมก็เลยแบบให้ตัวละครเขาเขาก็เลยเป็นเพื่อนกับผมเลย ไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมว่าใช่เพราะผมจำได้นะครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยากได้แบบตัวละครที่เหมือนพัดลมนั่นก็คือตัวละครไก่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ผมว่าจะจะจะแลกกับตัว upgrade ตัว ตัว upgrade สว่านหรือเขาเรียกว่า upgrade ดิวแมนนะครับ ดิวทีวีผมว่าจะลองแลกไก่ดู ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ราคาลดลงหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจอะ ตอนนี้ผมอยากได้แบบตัวโหดๆบ้างนะ แต่ผมว่าตัวนี้ก็โหดอยู่แล้วนะครับ ผมน่าจะพูดจริงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ที่ผมได้น่าจะโหดแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ ผมถึงเวฟที่สองร้อยแล้วครับ ด้วยการหยุดเวลาครับ ตัวหยุดเวลาช่วยได้จริงนะครับผม โอเคหยุดหยุดหยุดโอเค เมื่อกี้ตรงตัวนี้เกือบ หลุดหลุดแล้วครับดีนะที่ผมรู้รู้ตัว ท่านผู้ชมครับ ผมมาได้แค่เวฟที่ สองร้อยสี่ครับ ผมมาได้แค่นี้ครับ มากับเพื่อนได้แค่นี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คราวหน้าใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คราวนี้สวัสดีครับ